นี่ครับก็ถึงแล้วนะครับ car wash ก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่า หยอดเหรียญนะครับ หยอดเหรียญมีปุ่ม stop อะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็จ่ายเป็นบัตรก็ได้ หยอดเหรียญก็ได้ นี่ครับเขาก็จะบอกนะครับว่าปุ่มไหนเป็นทำอะไรมี clean ล้างล้อนะครับ ใส่โฟม ล้างน้ำ สวัสดีครับผมก็วันนี้มาพบกับผมครับ Pai Ka Tee เดี๋ยววันนี้จะไปล้างรถแบบออสซี่นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผม ลุย ครับผมก็วันนี้จะไปล้างรถนะครับ แบบออสซี่นะครับ ล้างรถเอง ถ้าเป็นที่ไทยก็คงจะ ขับไปที่ car care แล้วก็มีคนมาล้างให้ใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ล้างเอง ทำเองทุกอย่างครับ รวมไปถึงเติมน้ำมันด้วยครับ ก็วันนี้ผมจะไปล้างรถ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง ถึงแล้วนะครับ car wash นี่ครับ ถึงแล้วครับผม car wash นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ เป็นแบบบริการตัวเองนะครับผม นี่ครับ ก็ถึงแล้วนะครับ car wash ก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าหยอดเหรียญนะครับ หยอดเหรียญมีปุ่ม stop อะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็จ่ายเป็นบัตรก็ได้ หยอดเหรียญก็ได้ นี่ครับเขาก็จะบอกนะครับว่าปุ่มไหนเป็นทำอะไรมี clean ล้างล้อนะครับ ใส่โฟม ล้างน้ำ แล้วก็ฉีดน้ำ รวมๆแล้วก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ดอลนะครับ ประหยัดเวลาดีครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นที่ดูดฝุ่นนะครับ vacuum แล้วก็เดี๋ยวไปดูดฝุ่นข้างในรถครับ น่าจะประมาณสักสองดอลครับสองดอลก็สะอาดแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ จ่ายด้วยเหรียญก็ได้ จ่ายเป็นบัตรก็ได้ ครับผมทำด้วยตัวเองครับ Australia เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับ กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้ผมได้ไปล้างรถแล้วก็ดูดฝุ่นด้วยตัวเองนะครับผม ก็ง่ายมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านครับ สะดวกง่ายและเร็วมากเลยครับ สำหรับออสเตรเลียนะครับ ต้องทำเองทุกอย่างเลยครับ ก็ยังไงผมจะทำคลิปแนวนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ Pai Ka Tee นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วเจอกันครับผม